พี่ปุ้ยนุ่นทำอะไรอ่ะ
โอ้ยกอบช่วยด้วย พี่สั่งอุปกรณ์ชงกาแฟมาจากเว็บโฮมโปรอ่ะกำลังดูอยู่ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้แผ่นยางรอง อันนี้แผ่นกรอง แล้วก็เครื่องทำฟองนม แล้วก็แก้ว pitcher อ่ะ นี่นี่นี่มีเมล็ดกาแฟสามซองเลยนะ ภูมิใจนำเสนอสุด
โอ้โหพี่สั่งเยอะขนาดนี้พี่ทำเป็นเหรอมามามาเดี๋ยวผมช่วยทำให้
ๆอืม
เดี๋ยวนี้โฮมโปรเขามีเมล็ดกาแฟขายด้วยเหรอน่าทึ่งมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าพี่เลือกไม่เป็นอ่ะก็เลยซื้อมาสามแบบเลย
อืม ต่างกันที่ระดับการคั่วของเมล็ดกาแฟเพื่อให้เหมาะกับความชอบของแต่ละคนเลยนะเนี่ย พี่เลือกเลยพี่จะเอาคั่วเบอร์ไหน
เอาคั่วกลิ้ง
ไปเล่นตรงนู้นไป
<laughs> อ่ะอ่ะงั้นเอาคั่วกลางดีกว่า นี่เครื่องตีฟองนมใช้ตีไข่หรือครีมได้ มีที่ปรับระดับด้วยนะ จะใช้ทำขนมหรือทำอาหารก็สะดวกดี ส่วนอันนี้แก้ว pitcher พี่เห็นว่ามันเป็นสแตนเลสอะก็เลยสั่งมาด้วยกัน ใส่ได้ทั้งร้อนและเย็นราคาดีงามฟินสุดๆเลย
พี่อยู่นิ่งๆบ้างเหอะผมกลัวพี่จะปัดข้าวของหกเละเทะหมดอ่ะ
โอ้ยนี่ไงพี่เลยสั่งแผ่นยางรองมาด้วยสีชมพูของพี่ส่วนสีดำของก๊อฟนะ ผงกาแฟหกหรือน้ำร้อนหกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าล้างออกง่ายมากๆแผ่นยางหนืดวางของได้ไม่ลื่น ส่วนอันนี้แผ่นกรอง ไม่ทำให้รสเพี้ยนด้วย1แพ็คมี100แผ่นใช้ได้นานคุ้มเวอร์ สั่งของรอบเนี้ยได้ของครบเลยพี่ละปลื้มถ้าก๊อฟอยากได้อะไรบอกพี่ได้นะหรือว่าก๊อฟจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ HomePro หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน HomePro มาไว้สั่งซื้อเองก็ได้
ให้พี่ปุ้ยนุ่นสั่งดีกว่าผมรอใช้ของฟรีจากพี่ปุ้ยนุ่น
หืม